สวัสดีค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ของการซ้อม เมื่อกี้ได้ยินพี่ต้นว่าทุกคนแบบพร้อมแล้วนะคะ แม่นบ่คะ
พร้อมพร้อมพร้อมที่สิถือทอง พร้อมที่ถือ
พร้อมที่จะถือทอง
พอ พอพญาขอมกับพี่เลี้ยง
อันนี้ก็พร้อมที่สิถือทอง
พร้อมค่ะ
แต่พอเหลืออีกเวลาบ่โดนเด้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ วันนี้ก็จะให้แม่ปี
บ่โดนดอกแต่ว่าบ่ต้องห่วงครูเฮาได้ไปแน่นอนล้าน
อ่า อัดให้นะคะ
เวลา
เปอร์เซ็นต์
เหลืออีกบ่ถึงเดือนเด้
บรรยากาศ
เอาสิได้ออกงานแล้ว
อย่าว่ามันมีสามเด้มีหนึ่งมีหกมีแปดที่เขียน
เฮา
ตอนนี้ตอนนี้พี่ผาแดงยัง
ยังไม่มาวันนี้
ยังยังยังติดงานอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เพราะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้วันนี้ติดงาน
แมนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแล้วนะคะ
มี
ไอผาแดง
นี่เด้ก่อนหนึ่งแหม่นี่แม่ก่อนหนึ่งหัวใจพาพี่เลี้ยงมาคอยเงียงถึงเศร้าสงสาร
อืม อืม
แม่ปีอยู่ใส่ละเดี๋ยวจะให้แม่ปีอัน
คอยดูแลมาเด้อ
นี่นะคะทุกคน
มีผาแดงมากๆมามาตรฐานเต็ม
เตงมีอันนั้นเหลืออีกไหมก่อนลำ
ไม่มันไม่ มันไม่เหลือแต่ว่าพี่จะเอาเหรอ
อืม
พี่ก็ดูเก็บก่อนก็ได้
ใช่เพ่อพี่พี่ก็ได้เอามาแม่สูมันมาสอบลำแต่ว่าบอกว่าสอบลำมา
เออมันนั่นมันนั่นน้องตัวนั้นเห็นน้ำอยู่ได้ล่ะ ผู้เพิงอ่ะ
จะให้อัน
เอามันมันผู้เพิงเห็นน้ำอยู่เออ เอาเอาสองคนฟังดีๆเดี๋ยวแบบว่า
ยังใส่น้องบ่ได้
แบบว่ารับตาฟังกัน
ได้แต่สงสาร มัน
อืม
ก็สิไปเสียเนาะบ่เพิ่นเนาะได้แต่ซ้อมอาการปลอบปลอบ
อันใหม่มันเหลือเยอะเลย
ปลอบ
อันใหม่เหรอ
ใช่
ประโลม
เดี๋ยวพี่จะปากกาก็มีนะถ้าพี่จะเอา
ขอบคุณมากเตง
มันเหลือเยอะเลยกองเอเลนี่
ทำ ไว้พอฟังมึงดูลูก
จ้า <laughs>
นี่
ไว้พอฟังมึงจะเทียมึงดูจักขวัญมึงดูลูก
ในตอนนี้
เออ
มันต้องมีในตอนนี้ก่อนที่มันจะไปได้
ไอ้คำบ่ทัน
เอามันต้องมันต้องว่าในตอนนี้พร้อมบ่
มันคือการเทียบคีย์ค่ะ
นั่นเหรอ
เออ
แม่อันนี้แม่แต๋วสอน
เออ
นั่นเหรอ
แม่น
เออ
เป็นการเทียบคีย์ที่ที่เฮ็ดให้เราบ่หลงคีย์แหมอันนี้
แม่น
อันนี้ช่วยได้หลายเดะ
ในตอนนี้เออเอื้อยคือกันแล้วแต่เอกในตอนนี
แม่นต้องขึ้นในตอนนี้
้
อืมเอาว่าไป
เราบ่ทันได้เก๋าปานนั้นเนาะพอสิขึ้น
เอาว่าไปว่าพอฟังมึงดูลูกไอ้คำเอ้ย
เลยเนี่ย ไอ้คำเอ๋ยไสล่ะ
ในตอนนี้เทียบขี้เทียบขี้
เดี๋ยวพี่
ชีวิตของพี่เลี้ยงเกียบได้เสี่ยงกับความตาย
วันล่ำไหลมาไอ้คำ
ไอ้คำลอยมีชายต่างเมียงแต่เขาอุ่นเกือบแม่นมีแนววุ่นเกือบมันมีแนววุ่นข้อข้อกระเด็นจากกาย
ของหนูอั่นหลายอยู่ค่ะ เอ้า ของหนูอยู่หน้าไหนแล้ว
พี่เลี้ยงรักษาไว้บ่ได้
เล่มนั้นหนูไม่ได้เอามา
เป็นพี่เลี้ยงรักษาพิษพระ
นี่ไง
จดไว้ในโทรศัพท์ง่ายที่สุด
ธิดาบ่ได้
แม่นหนูเซฟไว้ล่ะ
นี่เรื่องสั่นบอกให้ลงตัว
อันนั้นง่าย
เราพิมพ์ในโทรศัพท์ง่ายสุด
และ สาย
ใช
ไม่ต้องมาเปิด
่
คอยปกปิดเอาไว้ซอย
เดี๋ยวหนูพับไว้เดี๋ยวจะให้แม่ปีอั่น
ซอยปกปิดเรื่องไว้ย้านโทษใหญ
ไก่ให้เพื่อความชัวร์
่
เด้งเดี๋ยวฟังแน่นอน
จาก
นี่คือเริ่มแล้วบ่
สาวหน่อยมาดีท่านดีแต่ละปีละมาต่อ ปีนี้น้ำข้องย้อนเอานิท่านสมัยเก่า ตำนักหักข่าวผาแดงนางไอเด้อลูกเต่าเอามาเว้าสู่ฟัง
มันขยะได้หรอ ท่านบท
ฉากแรกขอยกตั้งไปเบื้องใหญ่พญาของ พร้อมถึงองค์ที่มีมีมาเหสีเจ้า
เออผู้ใดมาผ่าให้เฮา
ไปหาแม่ปีก่อนเด้อค่ะทุกคน
พระธิดา โอบเขาองค์เดียวยังขาคู
แต่ แม่
เรื่องความงามไผกะหูไผได้ดอกสาวอยู่ใส
แม่ไกลให้หนูหน่อย
เอาใส่
สาวหน่อยเป็นบันเพง รับเพื่อโลกราชทานนำภาพพี่น้อง มาที่เมืองหักของ
ก่อนใดอ่ะ
นี่ค่ะ
จากนิทานตำนานหักผาแดงนางไอเชิญของจากเลยได้เลยครับ
ให้แม่ปีไกลให้นะทุกคน
ละไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจี ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเนาะเอาไว้ ละนับแต่ลอยเอาได้ ละนับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอน ห่วม บ่มีไผได้บ่มีไผได้หูแต่โดนแล้วดอกผ่านมา ละนับแต่เพิ่นนั่นน่ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควร ไอ้คำทำลงได้ เลยเก็บปกปิดไว้ เลยเก็บปกปิดไว้ใน เลยเก็บปกปิดไว้ในใจเออเดี๋ยวเด้อแม่ก็ต้องท่องคือกัน
แม่ ตรงนี้มันมันไม่ใช่แบบในสวน
มันได้ลูกมันได้ได้ได้
ได้บ่คะ
ได้
แม่เบิ่งให้หนูแหน่มันสิไปในทางใดนะหนูว่า
ละไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิต ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเนาะเอาไว้ ละนับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วม บ่มีไผใดหูแต่โดนแล้วดอกผ่านมา ละนับแต่พันนั้นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน หน่วยบางสีบ่
ค่ะ
เรื่องบ่ดีบ่บังควรได้คำทำลงใน เลยเก็บปกปิดไว้ในใจเอ้ยหลายเดือนผ่าน และเพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน อาพงแล้ว บ่เต้ามานะคนฟังโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
เย่
อันนี้เอาอะไรมาลูก
ประมาณนี้เนาะแม่
อืมอืม
อยู่ในแบบในสวนแบบนั้นแบบลำเพลินนั้นได้
อืมได้ได้ได้เฮาขึ้นก็ได้เฮาลงก็ได้เฮาไปเฮาไประเบียบระเบียบเลยก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าพอมื้อนั้นพ่ออันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นกแล้วสิมาอ่านลำสู่แม่ฟัง
มื้อนั้นพ่อหยุดแล้วอั่นให้แม่บายเรียบๆเพราะว่าแม่สอนน้อง และไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิตย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเนาะเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วม บ่มีไผใดหูแต่โดนแล้วดอกผ่านมา และนับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจเอ้ยหลายเดือนผ่าน และเพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน พระพงษ์แล้ว บ่เต้ามานะคนฟังโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปท่องเราสิมาให้แม่ฟังนะจ๊ะ
ไหนดอกเคย
ขอบคุณครับนี่เราได้ไกด์แล้วนะคะทุกคน
ลบแน่นอน
ได้ไปใช่แม่ปีไกด์ให้ ก็ก็เหมือนที่ได้เหมือนที่เราคิดไว้นั่นแหละแต่ว่าเราไม่มั่นใจไง
เรียบร้อยแล้ว
ฉากแรก
ไปดูแลมานานแยงที่ดาเจ้า เป็นอาการ
ให้คำนางฟังบิดามารดาเว้าในดวง มันเอาอังในดวงจิต ย้อนมีแนวมาปกปิดสิ่งบ่ดี
ซ้อมดีเลย
เอาไว้
เสียงเหียงเลย
นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอน ห่วม บ่มีไผใด แต่โดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
คือคือคือกันนะสอบแต่หาโมเมนต์
เอามาเริ่มซ้อมเลยค่ะ ต้นฉากแรก
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจหลายเดือนผ่าน
มีขยะเวลา
สู่บ้านผาพุ่งแล้วบ่เศร้ามา
ผู้ใดผู้ใดไล่ติ๊กตอก บอกไอ้เด้อเนี่ยบอกพื้นคน
ฝากติดตามนะคะทุกคนค่ะไอคำค่ะพาแดงนางไอ่นะคะฤดูกาลนี้ เดี๋ยวบอกกันในคลิปต่อไปค่ะ